ยายขี้เหร่นั่นมาอีกแล้ว ว่าแล้วทำไมบอสถึงไม่ยอมกลับบ้าน
นั่นน่ะดิมีภรรยาน่าเกลียดแบบเนี้ยผู้ชายที่ไหนเขาอยากจะกลับบ้าน
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ
ดูคุณสะใภ้สิ เป็นผู้หญิงเหมือนกันอะแต่ทำไมต่างได้ขนาดนี้อะ
อืม
ขอโทษนะคะบอสคุณอยู่ไหมคะ
บอสเขากำลังรอคุยสัญญากับคุณสะใภ้อยู่อะค่ะ บอสเราอะยุ่งมาก ไม่มีเวลามาเจอคุณหรอกนะคะ
อ๋อค่ะงั้นเดี๋ยวรอตรงนี้ก็ได้ค่ะ
โฮ้ยป้า รีบออกไปรอข้างนอกเถอะ อย่ามาทำที่นี่ให้สกปรกเลย
หืมขี้เหร่ว่ะเห็นแล้วจะอ้วกอ่ะ
นั่นน่ะสิ ก็ไม่รู้ว่าแต่ก่อนอะบอสเขาชอบไปได้ไงก็ไม่รู้
คนในบริษัทเนี้ยปากหมาขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวฉันพาคุณเข้าไปเองค่ะ
คุณสะพ้ายครับ เป็นเกียรติมากเลยครับ ที่คุณเลือกร่วมงานกับพวกเรา นี่สัญญาครับ
คนเราอะพอรวยเราก็ไม่ควรหยิ่งผยอง อย่าเมินเพื่อนที่ไม่มีเงิน ลืมภรรยาที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกัน ฉันไม่ทำงานกับคนแบบนี้หรอกนะคะ
คุณสะใภ้คะเรื่องนี้จะไปโทษเขาไม่ได้หรอกค่ะปกติเขาก็ซื้อกระเป๋าซื้อเครื่องสำอางให้ฉันเขาดีกับฉันมากๆเลยนะคะแต่ว่าฉันไม่เอาเองค่ะ
ผมเข้าใจนะ ที่คุณประหยัด เพราะเมื่อก่อนเราจน แต่ตอนเนี้ยผมมีเงินมากพอ ผมตั้งใจทำงานมาหลายปี เพื่อให้คุณกับลูกอ่ะ มีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ใช่เหรอ
ฉันใช้ชีวิตที่ไม่มีเงินจนชินแล้วคุณทำงานหนักขนาดเนี้ยฉันอยู่บ้านจะแต่งตัวสวยๆไปทำไม
ฉันขอโทษนะคะที่ฉันเข้าใจพวกคุณผิดไปอ่ะ เดี๋ยวพวกคุณรอฉันแป๊บนึงนะคะ มาเดี๋ยวฉันช่วย เป็นผู้หญิงอ่ะต้องรักตัวเอง มันถือว่าเป็นการยอมรับแฟนเธอไปในตัวด้วยนะ ดีกับตัวเองหน่อย